สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ dlc นะครับ The Crown Tundra นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเลือกครับว่าเราจะไปแปลงไหนนะครับ ซึ่งมันมีอยู่สองแปลงครับ น่าจะเป็นแปลงน้ำแข็งกับแปลงผีนะครับ ผม ได้เลือกไปแล้วนะครับ <laughs> หลังจากจบตะกี้พวกผมคิดเลยโอเคเราต้องสักแปลงแล้ว ผมขอเลือกแปลงผีแล้วกันนะครับ เพราะว่า น้ำแข็งผมไม่อะไรเท่าไหร่ เออ แต่ผมจะได้แปลงผี เพราะว่าเธอมันเป็นผีเนี่ย ม้ามันต้องเท่แน่ๆนะ เออ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับ เพราะว่าเหมือนมาตัวเล็กเขาจะจุดไว้ครับ ม้าหมดสองจุด นั่นก็คือตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ใกล้กว่าครับ <laughs> สบายหน่อย อ่ะ มา เดี๋ยวเราต้องตรงไป แล้วก็อย่าเลี้ยวขวานะครับ มา ไม่น่ายากนะครับ ไม่รู้ว่าม้าเนี่ยมันเป็นโปเกมอนแบบไหนนะครับ ถามว่าผมเคยโดน spoil หรือยังสำหรับม้าตัวนี้ จริงๆก็เห็นแวบๆนะครับ แต่ว่าไม่ดูรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ เออ ก็พอรู้ เอ๋นะ อืม เพราะว่ามันมีคนชอบไปแปะหน้า Facebook อ่ะ ผมดู spoil แต่ผมก็รีบปัดผ่านเลยนะ เออ รีบปัดผ่าน เดี๋ยวนะ นี่เราเลยหรือยังวะ มันจะมีแปลงอยู่อ่ะ โอ้ย เกือบชนแล้วไหมล่ะ เกือบชนน้อง ผมว่าผมเลยนะ หรือเปล่าวะ แต่มีด้านล่างด้วยนะเนี่ย ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ พูเทล่า ทางค่อนข้างซับซ้อนนะสำหรับแบบนี้ ผมนั่งสำรวจอยู่ โอเค ตรงนี้แหละ เขาว่ามันจะอยู่ตรง เอ่อ ข้างหลุมศพนะครับ นี่แหละ อ่า ใช่ด้วยว่ะ <laughs> ใช่ด้วย มันเป็นหนึ่งในแปลงนะครับ ที่ปาโตเล็กบอกเรานะครับ เราต้องการที่จะปลูกเมล็ดแครอทลงไปในแปลงแห่งนี้หรือเปล่า แน่นอนครับ มา มาละ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่คือลากลงเพียวนี่มาด้วยเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย ฝนตกด้วย ฉันเห็นว่านายมาถึงแปลงแล้ว ถ้าหากนายปลูกเมล็ดแครอทลงไปในแปลงแห่งนี้ เชดรูทแครอทเนี่ยก็จะโตขึ้นมา มันนานมากจนความทรงจำเนี่ยมันเลือนลาง แต่ฉันเชื่อว่าม้าที่ซื่อสัตย์ของฉันเนี่ยมักจะกินผักประเภทนี้นี่แหละ ถ้าเชดรูทแครอทเป็นสิ่งที่ม้าของฉันชอบ แน่นอนมันจะต้องเป็นทาสผีแน่ๆ มันน่าหงุดหงิดมากที่ฉันจำไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ฉันขอถามอีกครั้ง ว่าแน่ใจใช่ไหมที่จะเลือกแปลงนี้ในการปลูกแครอทน่ะ ใช่ครับเลือกแล้วครับ ตัดสินใจตั้งแต่อัดแล้วฮะ ดีมากงั้นฉันขอให้คุณเริ่มปลูกมันเลยแล้วกัน ขุดครับขุดขุดโอเคตอนนี้เราได้ปลูกเมล็ดแครอทนะครับลงไปในแปลงแล้วนะครับแพทแพทนี่คืออะไรวะเสียงกบดินเหรอ <laughs> มีเสียงขำด้วยฮ่าฮ่าฮ่าดีมากดีจริงๆคุณมีความสามารถนะเนี่ยชมเราตลอดเรื่องความสามารถอัจฉริยะนู่นนี่นั่นอ่ะงั้นตอนนี้เนี่ยมันถึงตาของฉันบ้างแล้วล่ะฉันจะแสดงให้ดูถึงพลังของฉันฮะ <laughs> แสดงอะไรวะอ๋อนี่มันคือการเต้นไอ้นี่ป่ะแซมบ้าป่ะแม่งเอ้ยเข้าอืมเป็นไงไหนเอาว่ะมาแล้วเว้ยมาแล้วอันนึงฮะดีนะผมว่าไอ้เมล็ดที่ผมวางไปมันน่าจะมากกว่าหนึ่งนะ <laughs> เออนี่ฝังเมล็ดไปตั้งเยอะ <laughs> นั่นไงจริงด้วยแต่พลังของฉันเนี่ยกลับทำให้มันโตได้แค่อันเดียวเองว่าไงนะ <laughs> โอ้พลังน้อยนี่จริงๆมาตัวเล็กพอคิดว่าฉันมันอ่อนแอมากขนาดนี้มันทำให้ฉันเจ็บปวดจริงๆไม่ต้องเศร้านะครับคุณราชาแต่อีกไม่นานความเจ็บปวดนี้ก็จะไม่มีอีกต่อไปตอนนี้แหละไอ้หนูฉันขอให้นายดึงแครอทนั่นออกมาด้วยแรงทั้งหมดที่นายมีดึงเลยเหรอโหแต่มันแต่มันเพิ่งออกมานะดึงเลยเหรอโอเคดึงแครอทออกมาใช่ไหมอ่ะดึงเลยครับหนึ่งสองดึงเออเอาละคุณได้รับแล้วครับ <laughs> เชฟรู้แครอทมันได้ง่ายจังวะอืมเป็นสิ่งที่ม้าสุดรักนะครับของราชาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับชอบกินมันจะเจริญเติบโตนะครับในแปลงที่มืดมนนะครับก็เช่นพวกหลุมศพนะครับดีมากไอ้หนู <laughs> แครอทนั่นจะเป็นกุญแจสำคัญในการล่อม้าของฉันให้กลับมาหาตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ฉันต้องการมีแค่บังเหียนบังเหียนเนี่ยมันจะเสริมพลังให้กับฉันช่วยให้ฉันเนี่ยขี่ม้าได้อย่างสบายใจ แต่สงสัยว่าจะได้บังเหียนชุดอื่นมาจากคนในหมู่บ้านแน่ๆ อ้าว เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ไหนๆดิ ขอดูเต็มๆหน่อย มันมันดูเหมือนโพนิต้าจังวะ เอ้ย เหมือนแกหลอบ อืม อ้าว มันไปแล้วนะ อะ อะ อะไรกันน่ะ นั่นมัน สเปคไทรเออร์ ม้าของข้า นั่นใช่แกจริงใช่ไหม แม่งตาเหลือกเลย หนังที่ดำมันวาว กับการวิ่งที่ดุดันนั่น เออ ท่านครับ หรือว่าจะเป็น ใช่แล้ว มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อย ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน <laughs> นี่ผมต้องพากแบบเสียงเศร้าๆไหม เหมือนแบบแบบอารมณ์เหมือนแบบคิดถึงอะ โอ้ สิ่งนี้มันทำให้ฉันเนี่ยจำเรื่องเก่าๆได้ยังไง อืม เดี๋ยวนะ เออ มันตัวเล็ก มัน มันไปแล้วนะ ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่านะ ตอนที่มันได้กลิ่นที่อยู่บนแครอท มันคงไม่รู้ว่ากลิ่นนั่นมาจากไหน อืม แครอทตอนนี้มาอยู่ที่เรานะ ดูจากทิศทางที่มันวิ่งไปแล้วแล้วก็ มันต้องมุ่งหน้า <laughs> ไปที่หมู่บ้านเพื่อไปขโมยแครอทที่นั่นแน่ๆ ถ้าสิ่งที่ฉันคิดเป็นเรื่องจริงแล้วก็หมู่บ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะ อ้าว เฮ้ย ไอ้หนู พวกเราต้องรีบไปแล้ว แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห รออย่างช้า ผมว่าไม่ต้องรีบครับ ผมไปเองดีกว่า โอเคครับ เราได้บันทึก เอ่อ สถานการณ์ปัจจุบันครับ ลงในเบาะแสแล้วนะครับ บาโดเล็กนะครับ สามารถทำให้เชรูทแครอทนะครับ โตจากเมล็ดนะครับ ที่เราปลูกเนี่ย ลงบนแปลงข้างหลุมศพ กลิ่นของแครอทนะครับ ล่อม้าเนี่ยก็คือ สเปคไทรเออร์ นะครับ ก็ออกมานะครับ ก็มันก็จะวิ่งไปยังหมู่บ้านของฟินซิงตันนะครับ โอเคครับ <laughs> สร้างเรื่องแล้วครับ <laughs> แครอทอยู่นี่ครับ แต่มันได้กลิ่นเฉยๆครับ มันก็จะมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านอย่างที่บาโดเล็กบอกนะครับ เออ แล้วผมจะกลับยังไงวะเดี๋ยวนะ ผมกดวาร์ปก็ได้มั้ง ใช่ไหม มาวาร์ปเลยฮะ เอ่อ อ่ะ นี่ไง ว่าไงครับ เจอยังฮะ ม้าของฉันกำลังเป็นตัวอันตรายต่อคนในหมู่บ้าน ฉันอ่อนแอเกินไปตอนนี้ <sighs> จะได้ว่าที่อ่านไปเมื่อกี้บอกว่า ถ้าเกิดมันจะทำลายใช่ป่ะ ไอ้แปลงหมู่บ้านน่ะ ถ้าเกิดมันจะกินน่ะ ไอ้หนูได้โปรดเถอะ ขอร้องล่ะ ช่วยหมู่บ้านนี้ด้วย เอาแล้วไง งานเราอีกแล้วครับ อ้าว อยู่นี่นี่มา เออ ง่ายดี มา เดี๋ยวจะได้สู้ป่ะ จะได้จับป่ะ อืม คนในหมู่บ้านก็นะ มี มีแต่คนแก่ มามาเราจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับนายเอง หยุดนะ <laughs> ฟังด้วยว่ะ ว่าไงจะโจมตีเหรอ หรือว่าจะหนี วิ่งเข้าว่ะ เฮ้ยเพลงเพลงเพลง เสียงเพลงดูบอสดีว่ะ มาคิริกิซัน อันนี้น่าจะจับได้นะ เฮ้ย เอ่อสเปคไทรเออร์ครับมันกำลังตามหาเชรูแครอทนะครับซึ่งมันอยู่ที่เราครับ อ่ะลองปาบอลดูครับ เอ้าปาไม่ได้ งั้นต้องสู้สินะ เฮ้ยผมเลเวลห้าเก้าเองว่ะ อ่ะงั้นลอง อัสแลนดูครับ โอ้เชิดอ่ะคุณสี่ ยืนไว้คิริกิซันนายทำได้ อ่ะอัสแลนครับ นี่แน่เอ้ย นี่แหละ พลังของการลง อี วี สองห้าสอง อ่ะมาเร็วกว่าใช่ป่ะ Sucker Punch ครับ อืมนี่แน่ เรียบร้อยครับ จริงๆผมไม่ตั้งใจจะใส่คิริกิซันมานะเนี่ย <laughs> แต่พอดีใส่มาคู่กับเออเอสเบิร์ไปก่อนหน้านั้น level up ไปครับ เป็นท่าผีเพียวๆเหรอ อ้าวมีคนเปลี่ยนร่างว่ะ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่แย่งซีนว่ะ อ่ะเปลี่ยนร่างไปปลดโปเกเด็กหน่อย มา มาครับกลายเป็น ออมสตาร์ อะอะไรอะเรียนท่าได้โอ้ไม่ต้องเรียนแล้วไว้ก่อน มายังไง สุดเราไม่ได้จับหรอ จะได้จับเมื่อไหร่อ่ะน่าจบเนื้อเรื่องแน่เลย ทำอะไรสักอย่างดิบาโดเล็ก <laughs> เราชนะแล้วนะ เอามันหนีว่ะ เอาโจมตีคน เยสพลังว่ะใช้ทำไง เบี่ยงเบนออกครับไม่โจมตีใส่ แล้วหนี กลับเข้าเข้าไปในป่า เอา เราล่อมันได้ก็จริงนะแต่ว่ามันหนีไปอีกแล้ว เออ คุณโอเคไหม ฉันไม่เป็นไร แต่ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยฉันเอาไว้ ปลาตัวเล็กหายไปแล้ว อืมมีของตกว่ะอะไรอ่ะ บางเหียนป่ะ เออ <laughs> เป็นขนแผงคอสีดำนะครับหนึ่งกระจุกครับ <laughs> Black Mane Hair ขนแผงคอที่เป็นของม้าสุดรักนะครับของราชาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับเจ้า Spectrier เนี่ยขนของมันนะครับนุ่มมากๆนะครับ โอ้ ผู้มาเยือน ฉันไม่รู้ว่าจะต้องขอบคุณคุณยังไงสำหรับการช่วยเหลือคนในหมู่บ้านแห่งนี้เลยไม่เป็นไรครับ ท่านนายก <laughs> ฉันไม่คิดว่าโปเกมอนที่ดุร้ายแบบนั้นน่ะ ยังคงอยู่ในทันด้านี้ ไม่รู้ว่าทำไม มันทำให้ฉันนึกถึงโปเกมอนที่อยู่ในเทพนิยายนั่นคือม้าของคิง แต่ก็นะอย่าไปใส่ใจเลย ฉันคงคิดมากไปเองแหละ หืมอะอะไรนะ นั่นใช่ขนแผงคอสีดำหรือเปล่า ทำไมฮะ ในเทพนิยายอ่ะได้กล่าวไว้ว่าการทอขนแผงคอนั่นเข้ากับ Radiant Blossom ด้วยฝีมือของคิง ก็คือทอเข้ากับดอกไม้นะ จะสามารถสร้างบังเหียนได้ซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อกับ คิง เข้ากับม้าของเขา ในความเป็นจริงแล้วบัมพบุรุษของฉันน่ะเคยเป็นคนที่ทำบังเหียนนั่นอ้าว รู้วิธีทำไหมครับตามประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานาน แน่นอนว่าฉันไม่เคยเห็นดอกไม้แบบนั้นเลย <laughs> อ้าวเวรกรรมไอ Radiant Blossom นะ อืมแล้วจะทำไงอ่ะ แล้วก็วิธีทำบังเหียนนั่นก็ได้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาแล้วโอ้โห ท่านนายกครับพูดซะหมดหนทางเลยครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเราไม่สามารถใช้เวลาทั้งวันไปกับการรำพึงถึงเทพนิยายได้ ฉันจำเป็นต้องเตรียมแผนและเตรียมตัวรับมือโปเกมอนตัวนั้น อาจจะกลับมาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ขอบคุณมากๆนะสำหรับการช่วยเหลือนักเดินทาง แล้วแล้วใครจะทำได้วะ คือคิดว่าหมู่บ้านแห่งนี้ นายกน่าจะเป็นคนที่พึ่งพาได้มากที่สุดแล้วนะ พยักหน้านี่คือรู้เรื่องยังฮะบาโดเล็ก บาโดเล็กบอกเออมีอะไรมาคุยกันในนี้ อารมณ์เหมือนเป็นฐานลับสำหรับบาโดเล็กอะ อ่ะโอเคครับงั้นเราก็ต้องไปคุยกับบาโดเล็กนะครับ เขาน่าจะรออยู่ ผมสงสารลุงพิวนี่จังเลยครับ ฉันขอขอบคุณสำหรับการช่วยปกป้องหมู่บ้านนะไอ้หนูอ๋อไม่เป็นไรฮะ ในตอนนี้พลังของฉันน่ะมันเต็มเปี่ยมฉันสามารถที่จะทำให้ม้าของฉันน่ะเชื่องอ้าวก็ดีดิแล้วก็ ฟื้นความภักดีกลับมาด้วย แต่การที่ฉันอ่อนแอแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ได้มากที่สุดในตอนนี้คือ การเข้าแทรกแซงความตั้งใจของมันแล้วก็ทำให้มันจากไป ถ้าหากฉันเนี่ยมีบางเหียนนั่นละก็ ฉันคงสามารถทำให้มันอ่ะเชื่องได้ทันทีแน่ๆ อืม พวกเราสามารถสร้างมันได้นะแต่ว่าเราไม่รู้วิธีทำเนี่ยดิอีกอันนึงก็คือพวกเราต้องการดอกไม้ จริงๆเราสามารถสร้างมันได้นะตอนนี้เรารู้วิธีแล้ว หมายความว่าอย่างไง พวกเราสามารถที่จะสร้างบางเหียนนั่นได้จากขนแผงคอของม้านั่นเหรอ ใช่ครับ และดอกไม้ที่ฉันสามารถปลูกได้ เออใช่เขามีความสามารถอยู่นะไอ้บาโดเล็กเนี่ย ดอกไม้ดอกไม้งั้นเหรอ อืมอย่างนี้นี่เองตอนแรกอ่ะฉันคิดว่ามนุษย์เนี่ยเลิกที่จะสร้างบางเหียน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยหมดศรัทธาในตัวของข้า <laughs> แต่มันก็เป็นเพราะ ข้าหมดพลัง ที่จะทำให้วัตถุดิบที่จำเป็นเติบโตขึ้นมานี่เอง ดูเหมือนว่าข้าจะเสียเวลาไปกับการเข้าใจผิดอยู่นานเลย <laughs> มันผ่านมานานหลายสิบปีแล้วที่ข้าสามารถปลูกดอกไม้นั่นได้โธ่ การทำแบบนั้นทำให้พลังของข้าหมดไปมากเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พลังส่วนหนึ่งของข้ามันได้กลับมาแล้ว ตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวที่ต้องทำให้สำเร็จ นั่นก็คือทำให้ดอกไม้นั่นผลิบานกันเถอะอืม เอาละครับตอนนี้น่าจะใช้พลังครับ ใช้เรียก ดอกไม้นะครับหรือว่าสร้าง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหไอเราก็นึกว่ามันจะออกมาแบบต้นใหญ่แม่งแบบสะเทือนอ่ะ โอ้ บ้าจริง อ่ะ เอานี่ไปไอ้หนู เดี๋ยวนะ คือตอนแรกผมเข้าใจว่ามันมาแบบทั้งดอกนี่มาแค่กลีบ <laughs> เป็นกลีบดอกไม้ครับ กลีบดอกไม้ครับเรนเนเพนทัลเป็นกลีบดอกไม้ครับที่ราชาแห่งการเก็บเกี่ยวครับให้กับเรานะครับแล้วมันก็จะเปล่งแสงแบบจางๆออกมาด้วยนะครับ อืมทำไม <laughs> หน้าตาแบบตาเหลือกเลยอะ มันค่อนข้างน่าอายนะที่จะยอมรับนะแต่ว่าดอกไม้ทั้งดอกน่ะมันอยู่เหนือความสามารถของข้าตอนนี้โอ้ก็ว่าแล้วว่าทำไมมันมาแค่กลีบ ข้าไม่รู้ว่ากีบดอกไม้นั่นอาจจะเพียงพอหรือเปล่า อืม แต่ว่าข้าก็อยากให้เจ้าอ่ะลองใช้มันสร้างบังเหียนดู โอ้โห ไอ้กีบนิดเดียวเนี่ยนะ ทำได้เหรอวะ ลูกหลานของตระกูลที่เคยทำบังเหียนให้ข้าเนี่ย น่าจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ อ้าว ก็ ก็ดีสิ แต่ว่าเดี๋ยวนะ นายกเขาบอกว่าคนสร้างอ่ะเขาเป็นบรรพบุรุษ แต่มันน่าจะตายไปแล้วป่ะวะ ยังไงเนี่ยก็ขอฝากความหวังให้กับเจ้าด้วยนะไอ้หนู เออ เอาแล้วไง โยนงานมาอีกแล้วครับท่าน สรุปก็คือก็ต้องไปคุยสินะเนี่ย แต่ว่า เออ ผมขอดูพิวนี่หน่อย อืม ยังเหมือนเดิมครับ เออ ลุงพิวนี่ครับ กำลังค่อยๆลอยขึ้นครับ แล้วก็เปล่งแสงออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะคุยคนแรกนะ เดี๋ยวเราคุยกับ อ่ะ คุณยายแล้วกัน อ่ะ คุณยายรู้หรือเปล่าครับ อะไรเนี่ย ฉันเห็นคุณวิ่งไปมา คุยกับคนอื่นๆในหมู่บ้านนี้ เออ คุณค่อนข้าง friendly เลยเนี่ย โอ้โห เปล่ายาย คือ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ย มันเหมือนเขาไม่คุยกับตัวละครในเกมนะ เหมือนเขาคุยกับเรา <laughs> แบบเราเป็นคน friendly คุยทุกคนอะไรอย่างเงี้ย อ่า มา คุยกับอีกคนนึงครับ อ่า ลุงคนนี้ก็ได้ อืม สายบังเหียนแห่งความสามัคคีงั้นเหรอ ครับ ฉันรู้สึกว่าครอบครัวของนายกเนี่ย เคยสร้างสิ่งนั้นอยู่นะ อืม จริงๆเขาก็เคยพูดเขาว่าบรรพบุรุษเขาเคยสร้าง แต่มันก็นานมาแล้วนะ เออ ผมก็ว่าแล้วล่ะ มันนานมาแล้วแหละ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับลุง เออ อีกคนล่ะ เดี๋ยวนะ เออ จริงๆไปถามนายกเลยก็ได้นะ บ้านนายก นายกน่าจะมีหนังสือให้อ่านดีไหมเนี่ย <laughs> แบบว่าคือนายกเขารู้แค่ว่าเป็นบรรพบุรุษที่สร้าง แต่เขาไม่รู้วิธีทำ อาจจะมีหนังสือทิ้งไว้ให้ก็ได้ อืม เข้าฉากว่ะ โอ้ สวัสดี ผู้กอบกู้หมู่บ้าน มหาลัยอ่านเพิ่มเติมเหรอ โอ้ย ผมไม่อยากอ่านแล้วครับ <laughs> มันไม่ใช่เวลานี้แล้วครับ อ๋อเหรอ เออ ว่าไงดีล่ะ คุณต้องการให้ฉันสร้างบางเหียนแห่งความสามัคคีงั้นเหรอ เออ ใช่ครับ อืม จะว่ายังไงดีล่ะ มันมีปัญหาอยู่นิดหน่อย อ้าว สรุปรู้เหรอ ถ้าทวดของฉันน่ะ ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ เขาคงสามารถที่จะสร้างมันให้กับคุณได้ แต่เขาไม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหม <laughs> พูดอย่างนี้เนี่ย ทวดเนี่ย แต่น่าเสียดาย ในตอนนี้พวกเราไม่เหลือใครเลย ที่รู้วิธีสร้างแบบดั้งเดิม สรุปมันสร้างไม่ได้เหรอครับ อีกทั้ง ฉันคิดว่าคุณคงจะมีดอกไม้ที่จำเป็นสำหรับการสร้างมันอยู่ด้วย เอ้ย มี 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 มีครับ มี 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 ผมมีครับ เฮ้ยนั่นนั่นใช่ ใช่กลีบดอกจาก Radiant Flower หรือเปล่าโอ้ใช่สิครับลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าอย่างนั้น นี่ก็หมายความว่าราชาแห่งการเก็บเกี่ยวมีอยู่จริงงั้นเหรอโอ้ยเอ้ย ท่านนายกเริ่มมีเซนส์แล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่อะไรครับไม่นะฉันไม่อยากจะหวังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกจะร้องไห้ปะเนี่ย ถ้าฉันจำไม่ผิด บรรพบุรุษของฉันสร้างบังเหียนนั่นขึ้นมา โดยทำตามวิธีที่สืบทอด กันมาในเทพนิยาย มันมีวัตถุดิบหลักสองอย่างนั่นก็คือดอกไม้แล้วก็ขนของโปเกมอนโอ้โปเช่ครับผมมีครบครับทั้งขนจุกสีดำแล้วก็กลีบดอกไม้ แต่ฉันเกรงว่าประเพณีเหล่านั้นจะถูกลืมเลือนไปนานแล้วอ้าว แต่จะให้ฉันปฏิเสธคำขอของแขกที่มีน้ำใจได้ยังไงกันฉันขอดูวัตถุดิบหน่อยได้ไหมอ่ะได้สิครับอ่ะเอาไปเลยครับ ให้มันได้อย่างนี้สินายก สรุปนายกรู้ใช่ไหมเนี่ย เออตอนนี้เราได้หม้อแม็กเบนแฮร์นะครับแล้วก็ Radiant Petal นะครับให้กับนายกเทศมนตรีนะครับ เอาละครับเขาจะทำไงกับมันครับสำหรับสองสิ่งนี้ วางอะไรอ่ะ ฉันไม่สามารถสัญญาได้ว่าโอ้โหขึ้นต้นอย่างนี้เละเทะแน่เลย ไม่คือเขาไม่สามารถสัญญาได้ว่า จะสร้างออกมาได้ดีเท่าที่ทวดของฉันเคยสร้าง แต่ว่าเดี๋ยว สรุปรู้วิธีสร้างไหมเนี่ยเอาเอาเอาไปแล้วเนี่ยเรามีอย่างละอันนะ ถึงจุดนี้แล้วล่ะต้องรู้แล้วล่ะ <laughs> ถึงเวลารวบรวมลมหายใจ <laughs> เดี๋ยวนะ ถึงเวลารวบรวมลมหายใจแล้วนึกย้อนไปถึงประเพณีของหมู่บ้านแล้วกันโอ้โห หายใจนึกย้อนถึงประเพณีเหรอท่านนายก แคลกคิกแคลกคิกแคลกอ่าอ่าอ่าออกมาเป็นไง อือหือ ท่านนายกครับ สำเร็จไหมครับ โอ้โหฉันเกรงว่าจะสร้างออกมาได้ไม่ดีเลยโอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ <laughs> ฉันคิดว่าตัวเองอ่ะมีฝีมือพอตัวนะแต่คิดว่ามันต้องใช้ช่างฝีมือที่มีเทคนิคที่ดีและ ละเอียดอ่อนในการที่จะสร้างมันให้ออกมาดีได้ แต่ก็นะอย่าเศร้าใจไปเลยนะไอ้หนู ฉันขอโทษจริงๆโอ้ ผมเศร้าตั้งแต่นายกบอกว่าหายใจและระลึกถึงแล้วล่ะ <laughs> ดูหน้าเลยเรายังแบบกดหน้าลงเลย เฮ้ยนี่ ท่านนายกเทศมนตรีโอ้โหมายังไงเนี่ยเฮ้ย น้ำร้อนที่ฉันอาบอยู่เนี่ยดูเหมือนจะเสียเฮ้ยลุงลุงลุงเพียวนี่ครับเขาคุยธุระกันอยู่ อ้อเหรอขอโทษจริงๆเดี๋ยวฉันจะไปดูให้นะอ้าวเฮ้ยท่านนายก <laughs> บังเหียนผมละ เฮ้ยโอ้นายอยู่นี่เหมือนกันเหรอหัวหน้าโอ้แง่สิลุง พวกคุณนี่กำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ พวกคุณดูย่ำแย่มากเลยอะ ก็ก็ย่ำแย่นะอะไรเรื่องของเรื่องคือนายกพยายามที่จะเออเรื่องของเรื่องมันก็คือ ฮะฮะอะไรนะเรื่องแค่นี้เองเหรอ <laughs> ขำอะไรลุง นี่มันพวกนายต้องทำเนี่ยก็แค่ทอสายมันออกมาให้ดีเท่านั้นเองโอ้โหลุงเพียวนี่ครับพูดเหมือนง่ายเลยนะ มามามา ส่งวัตถุดิบมาเดี๋ยวฉันทำให้จริงเหรอ โอเคนะได้ของครบแล้วงั้นตอนนี้ฉันต้องทำยังไงกับมันต่อเอ้า ยังไง <laughs> เออขออนุญาตนะทำไมครับท่านนายก เออขอร้องเพลงในตำนานที่ถูกส่งต่อกันมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวท่านนายกครับมันใช่เวลาร้องเพลงจริงเหรอแม่งร้องแล้ว ดอกไม้ถูกทอเป็นวงกลม และยึดมั่นด้วยขวัญของม้าราชวงศ์ เอ่อเพลงมันก็ประมาณนี้นี่แหละคือคำตอบของวิธีทำ ไฮยาใช่ช่าทำไมครับได้แล้วเหรอ เสร็จหมดแล้วฮะ เสร็จแล้วเหรอ ลองดูซิว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะลุงนี่ลุงทำได้จริงดิ What <laughs> เฮ้ยลุงมาทำได้ว่ะลุงพิวนี่เฮ้ยมี key item ด้วยว่ะโอ้โหบทบาทสำคัญสุดๆ เออเป็นสายที่จะส่องแสงเวลาครับที่เราจะถือมันไว้ครับกับแสงสว่าง คนโบราณครับจะมอบสิ่งนี้ครับให้กับราชาแห่งการเก็บเกี่ยวครับเพื่อแสดงคำขอบคุณ โอ้โหท่านนายกถึงกับแบบว่า เอ้ย หน้าแบบคุณเนี่ยไม่เชื่อว่าจะมีความสามารถเรื่องพันนี้ด้วยเออใช่ท่านนายกผมเห็นด้วยครับ <laughs> บังเหียนอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวในตำนานของครอบครัวของฉันเลยนะ โอ้ <laughs> แหมขำเหมือนแบบภาคภูมิใจมากเลยอะ แหมการเย็บผ้าเสื้อผ้าของลูกสาวจอมดื้อของฉันเนี่ย skill นี้มันไม่เปล่าประโยชน์เลยจริงๆ <laughs> แม้แต่ชุดสำรวจที่นายใส่อยู่เนี่ยนะที่ฉันให้เนี่ยฉันก็สร้างมากับมือเลยนะโอ้โหจริงเหรอเนี่ย <coughs> ไม่ว่าอย่างไงก็เถอะนะ ดูเหมือนว่าคุณจะได้บางเหียนแบบที่คุณต้องการแล้วนะอืมก็จริงครับ มันมันยอดเยี่ยมมากเลยละ <laughs> โอ้โห โอ้ คุณพระ สรุปคือแม่งสร้างได้ด้วยฝีมือของลุงเพียวนี่ ผมเชื่อเลยครับ <laughs> ลุงนี่สุดยอดมากเลยครับลุง โอเคงั้นก็เดี๋ยวขอพักไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้เราได้บังเหียนแล้วนะครับบังเหียนเนี่ยจะเป็นส่วนน่าจะเป็นส่วนที่ครอบเนอะเอาไว้ควบคุมนะครับตัวของม้านะครับเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงกันตรงนี้แล้วกันนะครับ และเราครับไว้ต่อกันใน part หน้าครับถ้าเกิดเรามีบังเหียนแล้วจะไปไหนกันต่อนะครับก็ก็ต้องกลับไปคุยกับมาโตเร็กนะครับโอเคก็ใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับเนื้อเรื่องเก่าๆแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นกาวมากเลยนะเนี่ย โอเคครับ และเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ